สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับขอโปรโมทเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับณวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าใกล้จะมาถึงนี้นะครับหรือวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะครับในเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ หรือ สี่โมงเย็นนะครับทางสถาบันตักศิลาโหราและมูลนิธิตักศิลานะครับของเรานะครับได้มีการแจกข้าวสารอาหารแห้งณสถาบันของเรานะครับ สถาบันตักศิลาโหราและมูลนิธินะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอยู่ระหว่างกึ่งกลางช้างระหว่างพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณติดถนนใหญ่เลยครับอยู่ฝั่งเดียวกับช้างเอราวัณนะครับนะครับขอเรียนเชิญบอกบุญมานะครับมาร่วมกันนะครับท่านใดที่จะไม่สะดวกนะครับมีเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับโทรติดต่อสอบถามมาอะไรที่ไม่เข้าใจนะครับ มีท่านอาจารย์ยาเป็นผู้อำนวยการก็ท่านท่านก็จะรับสายด้วยตัวของท่านเองนะครับแล้วก็มีอ่านะครับหรือจะมาด้วยตัวของท่านเองมาช่วยกันก็โอเคยิ่งดีใหญ่เลยนะครับมาช่วยกันแจกกันแล้วก็มีประมาณสองร้อยกว่าท่านนะครับที่เราแจกนะครับสองร้อยกว่าคนที่ที่ค่อนข้างที่จะ ฐานะค่อนข้างปานกลางถึงค่อนข้างแย่นะครับผมขอบอกบุญมาณที่นี้นะครับมีสี่ดวงดาวที่เช่นเคยนะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์ดาวแห่งความเป็นผู้นำดาวแห่งชื่อเสียงกิตติยศชื่อเสียงอีดวงดาวดวงหนึ่งดาวพระเกศนะครับเลขเก้าดาวแห่งจิตวิญญาณดาวดาวแห่งงานพิธีงานมงคลงานแต่งงานสมงานบวชต่างๆนานาหรือต่างประเทศต่างประเทศก็ได้ มาอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธเลขสี่นะครับ ตามต่อควบคู่กันมาดาวแห่งการคำพูดการเจรจงเจรจาดาวค้าขงค้าขาย ทั้ง ข้างนอกและทางโลกออนลงออนไลน์ได้ด้วยนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคาร เลขสามดาวแห่งความขยันดาวดาวแห่งความต่อสู้นะครับมุมานะดิ้นรนขนขวายหรืออาชีพเกี่ยวกับพวกทหารตำรวจการเสี่ยงภัย นะครับมูลนิธิมูลนิธิร่วมกับตรงกตัญญูต่างๆนานาคือจึงต้องมีเลขตัวนี้นะครับหรือหมอฟงหมอฟันพวกเกี่ยวกับเลือดนะครับต้องมีตัวนี้นะครับจับคู่แบบนี้ สองตัวสามตัวแล้วก็มีลิงก์ไลน์กลุ่มวางให้ท่านเรียบร้อยเลย มีสองช่องทางช่องทางแรก แอดไลน์ส่วนตัวผมมานะครับเบอร์โทรนี้นะครับช่องทางที่สองมี มีลิงก์ไลน์กลุ่มแปะไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรสถาบันบอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับ <coughs> ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขขอเรียนเชิญครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมหาข้าวกับข้าวให้ท่านได้จริงไหมโม้หรือเปล่าเชิญครับนะครับวันนี้ท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ช่วยนะกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันและต่อแอดมินที่ประจำสถาบันทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปณเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม